สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้อง สุขสำบายดีทุกคนทุกท่าน นะฮะ ดอกฟาง อ้าว กำลังมีความสุข อ้าว กำลังโคมกัน อืม อะไรของมึง อะไรเขียดห้อง บรรยากาศสดชื่นยามเช้าๆยามเช้าๆ มันคือเขียวของแต่ว่าเครื่องปลูกมันนะ น้องมอส น้องมอสกำลังทำอะไร สุขสันต์วันพักผ่อนพี่น้อง ขอมีความสุข ตลอดทั้งวัน เนาะ เรื่องจับหวยน่ะคือสิบ่มีโอกาสแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอีเอี้ยงสมองมันกลับแล้วมันอยากมีผัวแล้วพี่น้อง เนาะ มันอยากมีผัวแล้วมันบ่มันบ่มานำเราเลยมันบ่ไปมันบ่มาใกล้เราเลย อืม มีความสุขกันจัง อืม อืม อันนี้มันโคมกันซื่อๆนี่ แม่นหยังบาดนี้ หือ มันคืออะไร สูบน้ำพี่น้องเอ้ย สูบน้ำ จูบน้ำ จูบมาแต่หนองพู้น จูบมาแต่หนองใหญ่พู้นเนาะ อืม สิหว่านกล้า สิตกกล้า มื้อก่อนก็ฝนตก สูเขียดร้องสนั่นอยู่ บ่แม่นฝนสิตกบ่มื้อนี้ หว่านกล้าปีใด ปีใดก็ฝนก็มาหอบเอา มาหอบเอา สิหว่านกล้าแล้วคิดฮอดอีพ่อเดะ โอ้ย ปีที่แล้วนี่ อีพ่อเลากำลัง กำลังเริ่มป่วยเดะ ช่วงนี้นะ เดือนนี้แหละ เดือนพฤษภา ปีแล้วนี่ตกกล้าวันที่ซาวปลายได๋
เก้าเดือนนี้
อือ
ปีนี้คือเอาไว้แท้
ย้านบ่ได้ดำบ่สู คือพากันเอาไวแท้ แฮ่งก็แปดสองหนอยู่ อีพ่อเลากำลังเริ่มป่วยตอนนี้นะ เลาก็ยังบ่ทันเจ็บแรงปานใดดอก ก็ย่างไปมาได้ตลอด รู้สึกว่าเจ็บเจ็บนี่แหละ สิหว่านกล้า สอบเดียวนี่สู เอาให้พ่อบาดเดียวแล้วเนาะ นี่ หญิงแม่ ลงมาแล้วเจ้าค่ะ ไม่ได้ซ่อนะ ทำไมเหรอ คุณยาย หือ ข้าวยังนี่แม่
อ้าว
ข้าวแม่ต้าน่ะบ่ หือ
เขาไม่กล้าเขาเขาเตียงเขาเดียวกัน
มันเป็นข้าวกลางบ่ หว่านข้าวแม่ต้าบ่มื้อนี้นะ
แล้วคำดำก่อนมากะจี
บ่ หว่านข้าวแม่ต้าบ่
เขาไม่กล้าเขาเขาเตียงหวานพร้อมกัน บักไข่ข้านนะเอาบักอันที่ข้านหน้า
อืม
ขึ้นนอนแบบยังคงมัน มันนอนนะแต่ว่ามันขึ้น มันนอนกับโป่งโป่ง มันได้สั่งโน
ข่มขืนนอนบ่
เอาลง ลุงเขาก็จอด
จูบ
มันแรกเป็นลูกเป็นน้องแหละมักกะ
จูบตกป่า จูบตกกาคุปี มีปีใดวะ ปีใดวะบ่ได้จูบวะ มีอยู่นะปีหนึ่ง จำบ่ได้แล้วจักปีใด ปีกายนี่บ่ บ่แม่นปีแล้วนี่นะ ปีกายนี่ อืม แม่นแล้วแหละ โอ้ คิดถึงรู้ไหมคนดี คิดฮอดอีหลีรู้บ่ มาเบิ่งดู ดูสิ อะไร อ๋อ <laughs> ขี้ตงขี้ตาเต็มเบิด
ขุดจนว่า
มือก็โฮง พี่น้อง พี่น้อง มันคือ จิ้งกุ่ง
ผิด
ภาษาเหนือ
อันนี้คือ จิ้งหรีดเอา
ดูเสือนะ
จิโปม
อืม อืม อืม
ตัวใหญ่แล้ว
อืม
คุยหลายหลายแต่ว่ามันเลิก
อืม
กว่าสิได้ตัวหนึ่งนะ
อืม
เสือจนเปียกเบิด
อืม น้ำอะไรมึงนี่
นั่นมันเอง
<laughs> น้ำมันพราย มาเก็บเอาหมวกไปด้วย หล่นปุปิปุปิลง คิดฮอดอีหลีฮู้บ่ เพียง พี่คงยังเฝ้ารอ ยังหวงหา ผู้ใดย่างลงมานะวะ อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้ คิดฮอดอีหลี คืออ้ายเท่านั้น ป๊า เฮ้ย งัวมันมาเฝ้าบักม่วงจนแปนบ่ ใต้ต้นบักม่วงพี่น้องจนแปน เด้นี่มันหล่นลงมาเมื่อกี้นะเฮ้ย ว้าย ท่านผู้ชม มันแซ่บมากเลยนะมะม่วงต้นนี้เนี่ย ไปล้างกินหอมหอม
ยังบ่ทันได้ซีมจักเทื่อ
อืม ไปป่นใส่น้ำมันสมบ่ อืม เมื่อคืนนี่ฮ้อนแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย จนว่า
หอม
มันหวาน
ต้นเฮือนน่ะส้ม
นี่ต้นนี่แหละหอมนั่น กับต้นอยู่ในอันสวนเฮาเด้อันเดียวกัน ยังบ่ทันเบิดง่ายพี่น้องเอ้ย ได้ใส่เข้ามาสั่นอีก <coughs> ยังดกเติบเด้อ เอา บ่ได้ล้างติ อืม กินเข้าไปได้ได้จังไดวะ
ปอกเปลือกมันออก
โอ้ อืม แม่นมึงโสมุมคักเนาะ พี่น้อง เตรียมหว่านก้าพี่น้องจ๋า คาดแล้วล่ะก็สิปะไว้ เป็นชั่วโมงพู้นแหละจึงสิมาหว่าน บรรยากาศก็ มันสิเฮ็ดหยังกันมันสิอ้อม เออ
ล่างใบใกล้บ่ให้
<laughs>
เขาตกพอบ่ล่ะบ่
โอ้ย มันสิได้ใส่กาลายตา
แซ่บตัวนี้นะหอมหวาน
พี่น้องเอ้ยอันนี้นะเฮาการันตีได้เลยว่ามะม่วงต้นนี้นะ
เป็นบางต้นบางต้นก็
แซ่บกว่าต้นอื่น
ออกส้มๆบ่หวานก็มีบางต้นก็หวานบางต้นก็หอม
อันนี้มันหวานมันหอมเนื้อมันก็หลาย สรุปแล้วมึงหิวข้าว
สมพองัวจังอัน อยาก
อืม เอามื้อมื้อนั้นบ่ได้กินติ
บ่ได้ซิม
อืม
เช้าน่ะโคบโคบ ในหล่น
เก็บเอาเฮ้ยเก็บเอา ประหยัดโบกแซ่บได้ เว้นบ่มันหล่นแต่ละปีนะ โอ้ยมึงดูคะน้าจนหมุนมีตีแหลกเบิด ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สิขึ้นเมียแล้วล่ะ